แซม ยุรนันท์โชว์ผลตรวจภูมิ หลังฉีดแอสตร้าเซนเนก้าเข็มแรก ยันการ์ดไม่ตก ก่อนหน้านี้อดีตพระเอกหนุ่มแซม ยุรนันท์ได้เข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด-19 เข็มแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแซมเลือกฉีดแอสตร้าเซนเนกาผ่านมาเกือบครบ 1 เดือน หนุ่มแซมตัดสินใจเข้ารับการตรวจหาภูมิคุ้มกัน หลังจากฉีดวัคซีน ผลปรากฏตัวเลขค่อนข้างน่าพอใจ โดยระบุว่ามีภูมิเป็นของตัวเองแล้ว ได้ตรวจเลือดหาภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนแอสตร้าเซนเนกาเข็มแรกไปแล้ว 20 วัน ผลเป็นที่น่าพอใจครับ มีภูมิป้องกันโควิด-19 สูง 328 ซึ่งค่าต่ำสุดไม่ควรต่ำกว่า 50 ครับ แม้จะมีภูมิมากพอ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่มีโอกาสติดเชื้อได้นะครับ แต่อาจจะมีโอกาสน้อยหน่อย หรือถ้าพลาดพลั้งรับเชื้ออาการก็อาจรุนแรงน้อย ไม่ถึงกับต้องเข้า ICU อย่างไรก็ดี ผมก็ยังคงต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง การ์ดไม่ตก พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกาย และหมั่นเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com